รีวิวข้อมือ1บาทให้ชมกันนะคะ มีลายอะไรมาใหม่ๆบ้างไปชมกันเลยค่ะ ลายแรกนะคะ ตัวนี้เนาะก็จะเป็นน้องหลุยนะคะ ห้อยสองเส้นนะคะ ก็จะเป็นงานโซ่กับงานเลสเนาะตัวนี้เนี่ยปรับความยาวได้นะคะ ใจกับตัวงานเส้นล้วนนะคะ ใครชอบแบบเส้นล้วนก็เลือกที่แบบนี้ได้เลย ส่วนถ้าใครชอบแบบตุ้งติ้งหน่อยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ ชิ้นนี้เป็นงานเบนซ์เกลียวนะคะ ห้อยดาวน่ารักมากเลย แต่อันนี้กินไซส์หน่อยนะ รบกวนแจ้งข้อมือจริงนะคะ ถ้าใครชอบลายนี้เนาะเดี๋ยววัดจากไซส์จริงให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นตัวนี้จะคล้ายๆกันนะคะ ตัวนี้เป็นเบนซ์เกลียวเนาะ ตัวนี้เนี่ยมีห่วงทดยาวในตัวนะคะ แล้วก็แถมตัวห่วงห้อยตัวถุงทองนะคะ น่ารักมากๆเลย ลายนี้นะคะเรียกว่าเลดบิดราชันนะคะ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะมีเลดบิดนูนแบบตันนะคะ บิดตามม้าตันโป่งนะคะ มีหมดเนาะ แล้วก็มีบิดแบนนะคะ นี่เลยตัวงานเลดของเรามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ งานเบ้นหรือว่าเป็นพวกงานฉลุลายนะคะ เบ้นกลมข้าวโพดนะคะ แต่งข้างแต่งกลางนะคะ ลายหวายหัวใจตุ้งติ้งมีหมดนะคะ มีให้เลือกเยอะเลย เป็นหลายๆไซส์ที่มีเลยนะคะ จริงๆมีแบบค่อนข้างเยอะเลย แต่อันนี้ก็คือจะถ่ายรวมๆแบบที่ลูกค้าชอบนะคะ ก็จะเป็นพวกงานแฟชั่น งานลายธรรมดาทั่วไปนะคะ